สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ Pick a card ที่มีหัวข้อชื่อว่า Love Letter จดหมายรักจากเขาถึงคุณนะคะ เดี๋ยววันนี้มาลองฟังกันดูนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะบีก็อยากจะบอกว่ามันเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างนะคะ บางส่วนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะพลังงานดีๆให้รับกลับไปนะคะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็บีก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจนะที่คุณมีกลับมาให้บีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์นะคะ หรือว่าการกด Subscribe นะ ที่สำคัญเลยนะคะ คอมเมนต์ บีอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตอบกลับในทุกๆคอมเมนต์ก็ตามนะคะ แต่เมื่ออ่านแล้วก็จะกดหัวใจเอาไว้ให้เพื่อบอกกับคุณว่าบีได้อ่านคอมเมนต์ของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยอาจจะมีเสียงฝนแทรกเข้ามาในคลิปด้วยนะคะ บีก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะ แล้วก็ตกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วย ก็ยังไม่หยุดเลยนะคะ โอเค มาดูตัวเลือกกันเลยค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียวนะคะ ตัวเลือกที่สองสีชมพูค่ะ ตัวเลือกที่สามสีฟ้านะคะ ตัวเลือกที่สี่สีน้ำเงินค่ะ ก็ถ้าเลือกไม่ทันก็กดหยุดกันก่อนก็ได้นะคะ ทำใจนิ่งๆ ทำใจว่างๆก่อนนะ เมื่อลืมเมื่อหลับตาแล้วนะคะ ลืมตาขึ้นมา สะดุดตาสะดุดใจหัวใจดวงไหนนะคะ หรือว่า หน้าไพ่ของกองไหนเป็นกองแรกเนี่ย ให้เลือกฟังกองนั้นก่อนเลยนะ ถ้าฟังแล้วยังไม่ใช่ค่อยเปลี่ยนกองนะคะ แต่ถ้าฟังครบแล้วเนี่ยมันยังไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวบีทำมาให้เล่นใหม่นะ หรือว่าเลือกฟัง อี พี อื่นๆก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าบีจำไม่ผิดเนี่ย อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบเก้า เพราะฉะนั้นแล้วก็มีอีก สิบแปด อี พี นะคะสำหรับจดหมายรักให้คุณคุณได้เลือกฟังกันนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปเริ่มกันที่กองที่หนึ่งเลยนะ สวัสดีคุณกองที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะว่าจดหมายรักจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ หนึ่งไม้ค่ะ อัศวินถือดาบนะ ราชินีถือถ้วยนะคะ สามดาบกลับหัวนะ เจวิลค่ะ และหนึ่งถ้วยนะคะ อืม เป็น เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะสำหรับ เรื่องราวของคุณนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้คุณเสียใจ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับอาการบาดเจ็บที่ใจนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแย่กับเขามากแค่ไหน เขาอยากจะบอกกับคุณว่า ในตอนนั้นเนี่ยที่เขาทำไปแบบนั้นนะคะ มันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีความใจร้อนมากจนเกินไปนะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนั้นหรอกนะ แต่เพียงแค่ว่าในบางครั้งเขาไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ เขา เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้เลยนะคะ มันก็เลยทำให้ระหว่างเขากับคุณน่ะ ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน และทำให้คุณเสียอกเสียใจนะ เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากจะขอโทษคุณนะคะ แล้วเขาก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองนะ อยากจะทำตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ เพราะเขาเนี่ย รู้แล้วค่ะว่าเขาได้ทำอะไรให้กับคุณรู้สึกว่าเสียใจในตัวเขา รู้สึกว่าผิดหวังในตัวเขา เขาอยากจะบอกกับคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขามีความผูกพันกับคุณมากๆเลยนะ เพราะว่า เพราะว่าสิ่งที่เขาทำไปน่ะ เขาควบคุมตัวเองไม่ได้จริงๆค่ะ ในตอนนั้นนะคะ แต่ว่าในตอนนี้นะ เขาอยากที่จะกลับมานะคะ เริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีไพ่ที่เป็นไพ่ หมายเลขหนึ่งอะค่ะ ขึ้นมาถึงสองใบเลยนะคะ ทั้งหนึ่งไม้เท้าแล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขายังมีความรู้สึกให้กับคุณแบบเต็มถ้วยเลยนะ เขายังรู้สึกดีๆกับคุณมากๆเลยนะคะ แล้วอยากที่จะมาเริ่มต้น กับความสัมพันธ์นี้ใหม่ เพื่อเป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงขึ้นในอนาคตนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะ ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นแบบไหนนะ ไม่ว่าจะจบกันไปแล้วนะคะ หรือเพียงแค่เป็นช่วงพักความสัมพันธ์รู้สึกว่าได้รับอาการบาดเจ็บที่ใจก็ตามนะคะ บีอยากจะบอกว่าตอนนี้ เขาเริ่มที่จะคิดได้แล้วนะคะ ว่าเขาทำให้คุณเสียใจนะ และเขาอยากที่จะทำทุกๆอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าไพ่สามดาบก็กลับหัวแล้วด้วยนะคะ มันก็บ่งบอกว่าเขาอยากที่จะทำให้อาการบาดเจ็บที่มันมีอยู่ในใจของคุณนะคะ ให้มันลดลงไปนะ เขาอยากจะทำให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ เขาไม่ได้อยากที่จะให้คุณมีความรู้สึกต้องเศร้าเสียใจแบบนี้อีกแล้วนะ เขาจะทำให้มันดีขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวของเขาเองก็รู้ค่ะว่าคุณเองอ่ะก็เป็นคนที่ใจดีนะ ยังเป็นคนที่รอเขาอยู่เสมอนะคะ เขารู้ว่าคุณน่ะไม่ได้จากเขาไปไหน เขารู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้นะ และเขาก็รู้ดีค่ะ ว่าไม่ว่าเขาจะทำผิดสักกี่ครั้งอ่ะ คุณก็พร้อมที่จะอภัยให้เขา เพราะว่าจริงๆแล้วนะบีก็มองว่าคุณทั้งสองคนน่ะ ตัดกันยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะนะคะ แล้วบีก็มองว่าคุณก็ยังรอเขาอยู่ และตัวของเขาเองในตอนนี้เขาก็ได้ตระหนักแล้วค่ะ นะคะ ว่าเขาได้ทำอะไรผิดไว้กับคุณนะ และเขาจะกลับมาแก้ไขทำให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นนะคะ เพราะเขาเองยังมี passion ต่อคุณมากๆ แล้วบีอยากจะบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะจบกันไปสักกี่ครั้ง ไม่ว่าคุณจะหันหลังให้กันไปสักกี่หน คุณทั้งสองคนก็ตัดกันไม่ขาดค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการทำให้การเสียอกเสียใจมากสักแค่ไหนก็ตาม ยังไงก็ยังจะวนเวียนกลับมาหากันอยู่นะคะ ตัดกันไม่ขาดจริงๆนะสำหรับพวกคุณนะคะ โอเค นี่ก็คือจดหมายรักจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ก็มีราศีมังกรนะคะ มีแค่ราศีเดียวเลยนะ ถ้าเป็นธาตุอะค่ะ ก็มีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู มีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ แล้วก็มีธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ โอเค นี่ก็คือจดหมายรักจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในจดหมายรัก อี พี ถัดไปนะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีคุณกองที่สองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจดหมายรักจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ สิบเหรียญค่ะ สี่ถ้วยกลับหัวนะ เจสกลับหัวค่ะ เด็กถือถ้วยกลับหัวนะ ราชาถือเหรียญนะคะ และเก้าเหรียญนะ ทำไมบีรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ของพวกคุณ ในกองเนี้ยค่ะ ได้มีการจบกันไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะเนื่องจากว่ามีไพ่เดทขึ้นมานะ แล้วบีมองว่า ในการจบกันไปเนี่ย บีมองว่าเกิดจากคนที่มีนิสัยเจ้าชู้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม มีนิสัยที่เจ้าชู้ไม่พอนะ ยังหนีปัญหาด้วยค่ะ ไม่แก้ปัญหาด้วยนะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้น่ะ มันได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วจำเป็นจะต้องจบกันไปในที่สุดนะคะ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถามว่าจบกันไปแล้วเนี่ย ลืมกันได้หรือเปล่านะคะ บีอยากจะบอกว่าลืมกันไม่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าจะเป็นเขาก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าจะจบกันไปแล้วก็ตามนะ แต่ไม่สามารถลืมกันได้นะคะ ยังคิดถึงกันอยู่เสมอนะ เนี่ยค่ะ เขาก็อยากจะบอกกับคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ จริงๆแล้วเขาก็ยังให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตามนะคะ ซึ่งบีมองว่าในบางครั้งอ่ะก็ไม่ใช่แค่เขาเพียงคนเดียวนะที่คิดถึงคุณบีมองว่าคุณเองก็ยังคิดถึงเขาแล้วก็ยังรอเขาอยู่เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่า ในตอนนั้นนะคะมันจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายมันจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากได้แล้วในความสัมพันธ์นี้มันจะมีความรู้สึกว่า ความสุขความมั่นคงที่เคยมีให้แก่กันน่ะมันลดลงไปแล้วก็ตามนะคะในตอนนั้นนะคะก่อนที่จะจบกันไปนะ อืมมันเป็นความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันเศร้าความสัมพันธ์นี้มัน มันเข้ากันไม่ได้นะมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะแล้วมันก็มีเหตุการณ์ต่างๆเข้ามากระทบในความสัมพันธ์นี้มากมายเลยนะคะ เพราะเนื่องจากมีคนเจ้าชู้เราไม่แก้ปัญหามักที่จะหันหลังให้ปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาที่มันได้เกิดขึ้นต่างๆมากมายมันก็ ถูกทับถมสะสมเอาไว้นะจากปัญหาก้อนเล็กๆก็กลายเป็นปัญหาก้อนโตนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าแบกรับกันไม่ไหวนะคะบีมองว่าเป็นแบบนั้นนะบีมองว่าแบกรับกันไม่ไหว จนทำให้ ความสัมพันธ์นี้ต้องจบกันไปในที่สุดนะคะ แต่เขาอยากจะบอกกับคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงในอนาคตนะ เพราะบีมองว่าคนที่ยังรออยู่อะค่ะคนที่มีความมั่นคงในใจน่ะ เขายังมีความมั่นคงอยู่นะคะแล้วจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็กลัวที่จะเสียคุณไปด้วยนะถ้าหากว่าเขาทำอะไรช้าจนเกินไปนะคะเขาก็กลัวว่าเขาเองเนี่ยจะเสียคุณไปจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในบางครั้งน่ะบีมองว่าตัวของเขาเองอ่ะคิดว่าตัวเองน่ะไม่มีค่าพอสำหรับอีกคนนึงนะ ซึ่งจริงๆแล้วน่ะบีมองว่าเขาไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้ต้องการที่จะไม่ชัดเจนเขาไม่ได้ต้องการที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์มันจบลงแบบนี้นะคะ เขาต้องการทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะพัฒนากันไปได้ในระยะยาวนะคะเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นไพ่สิบเหรียญไงคะบีก็เลยมองว่าใจจริงของเขาเนี่ยอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้แบบพัฒนากันไปได้เรื่อยๆอะค่ะซึ่งคำว่าเรื่อยๆของเขาเนี่ย เขาไม่ได้รีบนะคะเนื่องจากว่าเขามีพลังงานของราชาถือถือเหรียญนะเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะไม่รีบเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพราะเขาต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่สุดนะโอเคเรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะก็มีพิจิกนะคะ มีราศีพิจิกนะ มีธาตุธาตุดินน่ะเด่นมากเลยนะคะ เพราะมีขึ้นมาถึงสามใบเลยนะ พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ โอเค นี่ก็คือจดหมายรักจากเขาถึงคุณในวันนี้นะ บีก็มองว่าใจจริงๆของเขาน่ะ ถ้าเขาเป็นคนเจ้าชู้นะ ใจจริงๆของเขาเลยก็ยังมองว่าคุณคือหนึ่งที่หนึ่งในใจของเขานะคะ อืม คือบีมองว่าในเนี้ยมีคนเจ้าชู้ละหนึ่งคน แต่มีอีกคนหนึ่งอ่ะต้องการความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคง เพราะฉะนั้นแล้วความต้องการของทั้งสองคนน่ะก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะ แต่บีมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็กลัวว่าจะเสียกันไปจริงๆนะคะ แต่ในสถานการณ์ในตอนนี้มันก็คือว่า มันได้จบกันไปแล้วนะ แต่บีมองว่ามันจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ โอเคสำหรับจดหมายรักจากเขาถึงคุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีคุณกองที่สามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจดหมายรักจากเขาถึงคุณในวันนี้นะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ ราชาถือดาบกลับหัวนะ The Fool กลับหัวนะคะ เก้าไม้นะ ราชินีถือเหรียญนะคะ เจ็ดดาบ อืม อันนี้เด็กถือไม้นะ ทำไมบีรู้สึกว่า ทำไมบีรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยของพวกคุณน่ะ ในสถานการณ์ในในตอนนี้นะคะ เป็นอะไรที่บล็อกกันอยู่หรือเปล่าคะ เป็นสถานการณ์ที่ปิดกั้นใจกันอยู่หรือเปล่าคะ เพราะบี เพราะบีมองว่ามันมีการทำอะไรลับหลังกันน่ะ นะคะ บีมองว่าเป็นแบบนั้นนะ บีมองว่ามีการทำอะไรลับหลังกัน มีการปิดบังซ่อนเร้นอะไรกันอยู่นะคะ อืม มันเลยทำให้มีอาการปิดใจกันอยู่ในตอนนี้นะ มีอาการห่างกันอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่บีมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย บีมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เป็นคนที่ มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันมากๆเลยนะคะ แต่บีมองว่ามีคนค่อนข้างนิ่งมากๆอยู่คนนึงนะ แต่อาการนิ่งของเขาเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ยึดความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งมากๆเลยนะคะ คือแบบว่า ในบางครั้งเนี่ย ก็แสดงความรู้สึกที่แบบ ที่แบบว่า เมื่อตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ย ก็จะไม่ฟังใครเลย แล้วแสดงความรู้สึกออกมาในบางครั้ง มันก็เป็นอะไรที่แบบ ที่เป็นวิธีที่มันผิดๆอะค่ะ เหมือนกับเวลารักก็รักมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเวลาโมโหหรือว่าเวลาไม่พอใจอะไรเนี่ย ก็จะแสดงอารมณ์ออกมาค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ นะคะ บีมองว่ามีคนลักษณะนิสัยแบบนี้ในนี้นะ อืม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ ระหว่างคนทั้งสองคนนะคะ แต่มีคนอารมณ์ร้ายนี่แหละหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้นะคะ เวลาโมโหก็คือสุดๆเลยเหมือนกันนะคะสำหรับคนคนนี้นะ แล้วก็ยึดความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งมากๆ ส่วนอีกคนนึงนะคะ บีมองว่าก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในอารมณ์และจิตใจของตัวเองนะคะ เป็นคนที่เวลาที่รู้สึกดีๆให้กับใครแล้วเนี่ยก็มักจะไม่เปลี่ยนใจนะ มักที่จะ ทำความสัมพันธ์นี้ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนใจเย็นด้วยนะ เพราะเนื่องจากความเป็นธาตุดินนะคะ ก็จะมีความเป็นคนใจเย็นแต่อีกคนนึงอ่ะค่อนข้างจะเป็นลมผสมกับไฟอะค่ะ มันก็เลยเป็นอะไรที่โหมกระหน่ำกันมากๆเลยนะคะ เวลาที่โมโหก็สุดๆเลยอะนะคะ บางครั้งนี่แหละบีมองว่าการที่ทำอะไรลับหลังกันน่ะ มันอาจจะไม่ได้มีอะไรซ้อนเข้ามาก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่แท้จริงก็ได้นะ ที่มันยังปิดบังกันอยู่ที่ยังไม่ได้บอกกันออกไปนะคะ แต่ถ้าจะมองว่าในความสัมพันธ์นี้มีความสัมพันธ์ซ้อนบีก็มองว่าได้นะ เพราะว่ามีคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อน มุทะลุ ดื้อรั้นอยู่ในนี้นะ บางครั้งอ่ะก็เลยทำให้คนอีกคนในความสัมพันธ์น่ะเขากลัวความสัมพันธ์นะคะ ไม่อยากที่จะผูกมัด ไม่อยากที่จะยึดติด ไม่อยากที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา เหมือนกับว่าปัญหาที่เคยเจอกันมาน่ะ มันก็ค่อนข้างหนัก แล้วมันก็ค่อนข้างแย่ มันทำให้รู้สึกเสียใจ เพราะบีมองว่าในเนี้ยมีคนที่พูดจาเนี่ยเชื่อเฉือนใจอีกคนนึงด้วยนะ ใช้คำพูดที่รุนแรง ไม่ได้สนใจความรู้สึกของอีกคนนึงด้วยนะคะ ก็เลยทำให้คนที่ใจเย็นกว่า คนที่แบบมีความมั่นคงอยู่ตลอดเวลาค่ะ กลายเป็นว่า ทำให้เกิดความรู้สึกว่า กลัวแล้วก็ระแวงในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมานะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจำเป็นจะต้องมีการปิดใจกันอยู่ บีมองว่ามันเป็นสถานการณ์แบบนี้นะคะ อืม พอบีมองว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะ มันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่พวกคุณนะบีมองว่าห่างกันนะอันเนี้ยบีมองว่า น่าจะเป็นแบบนี้แหละนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์นี้นะ ยังมีคนที่มีความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ยังมีคนหาวิธีที่จะป้องกันอยู่นะ ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้น่ะมันเป็นไปได้อยู่นะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนอีกคนนึงน่ะเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้น่ะมันเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะเนื่องจากว่ามีการปิดบังความรู้สึกกันอยู่ มีการทำอะไรที่มันยังไม่ได้บอกกันอยู่อะค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีแต่ความกลัวนะ อืม เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ก็มีธาตุ ธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะ มีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ แต่บีมองว่าหลักๆเลยเนี่ย พลังงานหลักของคนในกองนี้นะคะ ก็คือธาตุลมกับธาตุดินนะ อืม ทำไมบีรู้สึกว่าจดหมายรักในวันนี้เหมือนมันไม่ค่อยได้อะไรเลยคะ มันเหมือนกับว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในนี้นะคะ แต่ว่า มีคนหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้แหละ ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้น่ะมันได้ไปต่ออยู่นะ แต่ว่ามีคนที่กลัวเหมือนกันนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างขัดแย้งเนาะ มีทั้งคนที่อยากจะไปต่อ แล้วก็มีคนที่กลัวความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกลัวในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ บีมองว่าสิ่งที่เขาปิดบังอยู่อ่ะ มันก็คือความรู้สึกในใจของเขานะคะ ที่เขายังไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รับรู้นะ มันก็เลยเป็นการอาการที่ปิดใจอยู่ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณปิดใจ ซึ่งเขาไม่ได้มีคนอื่นเข้ามาแทรกนะ บีก็อยากจะบอกว่า บางครั้งให้คุณเปิดใจนะคะ เปิดใจรับฟังสิ่งที่เขาจะพูดจะบอกกับคุณ นะคะ บีมองว่ามันจะสามารถทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายได้นะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ใจร้อนในความสัมพันธ์นี้นะ เป็นคนที่ทำให้อีกคนนึงอ่ะเขารู้สึกว่ากลัวความสัมพันธ์ บีก็อยากจะบอกว่าให้คุณลดความใจร้อนลงนะคะ ให้คุณใจเย็นลงนะ แล้วสิ่งที่คุณปิดบังเอาไว้ความรู้สึก ที่คุณมีอยู่ในใจอะค่ะ ให้คุณบอกกับอีกคนนึงให้ได้รับรู้นะ เพราะบีมองว่าคนอีกคนนึงอะเขาก็รอที่จะฟังสิ่งที่คุณจะพูดจะบอกนะคะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ต่างก็ไม่อยากจะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าหากว่าหน้าไพ่นี้เป็นของคุณนะคะ บีก็มองว่าจริงๆอ่ะต่างฝ่ายต่างก็รอแหละ แต่ก็มีคนปากแข็งไงนะคะ มีทั้งคนปากแข็งมีทั้งคนนิ่งอ่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ขยับนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ มันก็รอกันอยู่อย่างเดียวเลยนะคะ โอเค นี่ก็คือจดหมายรักจากเขาถึงคุณในวันนี้นะ เราพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีคุณกองที่สี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจดหมายรักจากเขาถึงคุณในวันนี้นะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ Judgment กลับหัวนะ The Tower อุ๊ย ทำไมบีรู้สึกว่าพวกคุณจบกันไปแล้วเลย สองถ้วยค่ะ The Lover กลับหัวนะ The High Priestess นะคะ และแปดถ้วย โอ้ย คือแบบไพ่หันหลังให้กันไพ่จบกันไปรวมอยู่กองนี้หมดเลยนะเนี่ย อืม บีมองว่า สถานการณ์ของพวกคุณในในตอนนี้นะคะ บีมองว่า ได้มีการจบกันไปแล้วนะ ได้มีการหันหลังให้กันไปแล้วนะคะ แล้วการจบและการหันหลังให้กันเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ รวดเร็ว กระทันหันนะคะ คุณทั้งสองคนนะไม่มีใครได้ทันได้ตั้งตัวนะ คือมันจบกันไปแบบรวดเร็วมากๆจริงๆนะคะ พังกันไปแบบสายฟ้าฟาดเลยนะ เห็นไหมคะเนี่ย สายฟ้าที่ฟาดลงมาบน บนต้นไม้เนี่ยค่ะ อืม มันไม่มีใครได้ทันได้ตั้งตัวจริงๆนะคะ ซึ่งบีมองว่า สาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณพังทลายกันลงไปแบบนี้น่ะ เนื่องจากว่ามีคนในความสัมพันธ์นี้นะคะทำอะไรให้ความสัมพันธ์นี้เกิดความไม่ชัดเจน เกิดความซับซ้อนขึ้นมาในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งบีมองว่าน่าจะเป็นบุคคลที่สาม นะคะ เพราะเนื่องจากว่าเป็นไพ่ The Lover นะ บีมองว่าน่าจะเป็นบุคคลอื่นที่เข้ามาซ้อนในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องตัดสินใจหันหลังให้กันไปนะคะ ซึ่งการหันหลังให้กันไปน่ะ มันก็เป็นอะไรที่ฝืนใจตัวเองด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะ คือไม่ได้อยากที่จะปล่อยมือกันนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ในตอนนั้นน่ะ ที่มันมีอะไรเข้ามากระทบจากบุคคลอื่นนะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถหาทางออกที่ดีที่สุดได้ในตอนนั้น มันก็เลยจำเป็นที่ต้องพังกันลงไปนะคะ จำเป็นจะต้องหันหลังให้กันไป อืม บีมองว่าไม่ได้พูดคุยไม่ได้เคลียร์ใจกันให้เคลียร์กันจริงๆนะ แต่เพียงแค่รู้สึกว่าในตอนนั้นน่ะ มันไม่มีอะไรที่แบบมันจะดีขึ้นได้เลยอะค่ะ อืม มันไม่มีอะไรที่มันจะพลิกสถานการณ์กลับมาให้ดีได้เลยนะคะ มันก็เลยจำเป็นจะต้องตัดสินใจที่ฝืนใจตัวเองแล้วปล่อยกันออกไปในความสัมพันธ์นี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบีมองว่าตัวของเขา เขาแล้วก็คุณนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะ เพราะมันเป็นไพ่สองถ้วยนะคะ จากกันไปทั้งที่ก็ยังรักกันด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ แต่เพียงแต่ว่า มันเกิดความไม่ชัดเจนขึ้นในความสัมพันธ์นี้เนาะ มันก็เลยเป็นอะไรที่มันไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วก็จำเป็นจะต้องปล่อยกันไปนะคะ เพราะบีมองว่าคุณทั้งสองคนน่ะ ตอนที่เจอกันในครั้งแรกอะค่ะ ก็ถูกชะตากันเลยนะ คุยกันถูกคอนะคะ เข้ากันได้หมดทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าในเหตุการณ์นี้เมื่อเมื่อมันผ่านเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆนะคะ มากมายนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันไม่ถูกชะตากันเหมือนเดิมนะคะทำให้รู้สึกว่าความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันน่ะมันหมดไป เพราะเนื่องจากว่ามีใครทำให้มันไม่ชัดเจนไงคะ มันก็เลยมีความรู้สึกแบบนั้น บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ มันมีคนทำให้มันเกิดความไม่ชัดเจน มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้นขึ้นมา แล้วเมื่อเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาเนี่ย มันไม่สามารถจะควบคุมได้ มัน มันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ ก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยมือกันไป ถึงแม้ว่ายังยังรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่ก็ตามนะคะ มันก็เลยจำเป็นจะต้องปล่อย เพราะว่าในสถานการณ์ในตอนนั้นทำอะไรไม่ได้เราจริงๆนะคะ ซึ่งบีมองว่า แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้นะ มีโอกาสนะคะ ที่จะได้กลับมา แต่ถ้าหากว่ามีอะไรซ้อนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้บีก็มองว่าก็อาจจะช้าหน่อยนะ ที่เขาจะกลับมานะคะ เพราะอะไรทำไมบีถึงบอกว่าเขามีโอกาสจะกลับมา ก็เพราะว่าการตัดสินใจน่ะ มันเป็นการตัดสินใจที่ฝืนใจตัวเองด้วยกันทั้งคู่ แล้วตอนที่หันหลังให้กันน่ะ มันก็ยังรู้สึกดีๆให้แก่ให้แก่กันน่ะนะคะ ยังมีความปรารถนาดีๆให้แก่กัน ยังมีความรักให้แก่กันนะคะ อืม บีก็มองว่าเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมานะ แต่ว่าถ้ามีอะไรซ้อนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ มันก็ค่อนข้างจะยาก แล้วก็ต้องใช้เวลา แล้วบีมองว่าถ้าเขาจะกลับมา มันก็จะเป็นการกลับมาแบบรวดเร็วกระทันหันเหมือนกัน เหมือนตอนที่พวกคุณน่ะได้จบกันไปนะคะ เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ก็มี เอ่อ เดี๋ยวนะ เอ่อ เมถุนนะคะ มีเมถุน มีธาตุน้ำนะ มีกรกฎพิจิก บีมองว่ามีธาตุเดียวอะ แล้วก็มีราศีเดียวด้วยนะ อืม โอเค นี่ก็คือจดหมายรักจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ ซึ่งบีก็มองว่าสถานการณ์เนี่ยในตอนนี้มันควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วปล่อยมันไปก่อนเนาะ รอเวลาสักหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณทั้งสองคนต่างก็ฝืนใจด้วยกันทั้งคู่นะ บีมองว่ายังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันมากมายนะคะ โอเค สำหรับจดหมายรักในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า